ขยะไม่มีหรอก มันเป็นเพียงทรัพยากรที่ถูกวางไว้ผิดที่ ถ้าวางไว้ถูกที่เนี่ยมันคือทรัพยากรที่มีค่าและไม่มีวันหมด
ผมใส่รวมกันแล้วมันจะได้ราคาที่แพงกว่า คือขวดเพชรเนี่ยราคาจะแพงกว่าพลาสติก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาพลาสติกมารวมกับขวดเพชรมันจะคิดที่ราคาขวดเพชร นะครับอันนี้เขาเรียกขวดเพชร แยกออกโดยเขาเรียกกระดาษขาวดำกับกระดาษย่อยหรือกระดาษรวม ราคาจะต่างกันทันทีเลยถ้าแยกออก อันนี้สมมุติอันนี้10 บาท อันนี้บาทหนึ่งแต่ถ้ารวมกันเขาอาจจะซื้อที่3 บาทถึง2 บาทหรือ1 บาทแต่ถ้าแยกกันเมื่อไหร่อันนี้9 บาทอันนี้1 บาท
สวัสดีครับ ผมนายสุวิชัยนิ่มมากประธานกลุ่มธนาคารขยะบ้านทุ่งบอนหมู่ที่ 5 ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่นะครับ จุดเริ่มต้นของธนาคารขยะบ้านทุ่งบอนหมู่ที่ 5 บนไม้รูด อำเภอคลองใหญ่นะครับ ก็มาจากนโยบายนะครับของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ที่ต้องการนะครับให้ทุกหมู่บ้านนั้นมีการ บริหารจัดการขยะแบบครบวงจรนะครับ ทางหมู่บ้านนะครับก็ได้ร่วมกับทาง อำเภอคลองใหญ่และอบต.ไม้รูดนะครับร่วมกันจัดตั้งธนาคารขยะ บ้านทุ่งบอนขึ้น นะครับ โดยตอนนี้นะครับทางกลุ่มนั้นมีสมาชิกทั้งสิ้น 143 คนนะครับ และมีคณะกรรมการ ทั้งสิ้น 9 คน นะครับ บ้านทุ่งบอน จุดที่รับซื้อก็คือที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านนะครับ ทุกวันที่ 14 ของเดือน การรับสมัครสมาชิก ก็ได้รับความ ร่วมมือนะครับ จากคนในชุมชนเป็นอย่างดีนะครับ ก็มีครัวเรือนนะครับนำขยะมาขายให้กับทางธนาคาร ขยะเป็นประจำทุกเดือนนะครับ สร้าง อาชีพก็สร้างรายได้นะครับ ให้กับคนในชุมชนอีกทางหนึ่งครับ